สวัสดีค่ะ ดิฉันมัลลิกาตติยาพรพันธ์นจพของศูนย์บริการคนพิการค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ได้รับการสนับสนุนอาชีพอิสระท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณนริศาชมภูนุชค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนอาชีพซักอบรีดและเลี้ยงไก่พื้นเมืองค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาได้รับการสนับสนุนแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนริศา ชมภูนุช อายุ สี่สิบสาม ปี เป็นผู้พิการทางเคลื่อนไหวค่ะ
นางสาวนริศา ชมภูนุช อายุ สี่สิบสาม ปี เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ได้รับโอกาสในการจ้างงานตามโครงการประกอบอาชีพ ตามมาตรา สามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับการสนับสนุนจาก บริษัท ที ที ซี แอล จำกัด มหาชน และได้ทำการประกอบอาชีพ ร้านซักอบรีด และเลี้ยงไก่พื้นเมือง โดยมีคุณแม่เป็นผู้ดูแล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแสงเทียนชมพูนุช อายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นคุณแม่นริสาชมพูนุช เป็นผู้ดูแลค่ะ
เมื่อก่อนประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปและรีดผ้า รายได้ไม่แน่นอน และไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย เนื่องจากจะต้องดูแลลูกสาวที่พิการ เปลี่ยนแพมเพิร์สเช้าและเย็นทุกวัน อีกทั้งยังมีหลานสาวที่อยู่ในวัยเรียน ต่อมาเทศบาลตำบลแม่ใจได้เข้าเยี่ยมที่บ้าน และได้รับการช่วยเหลือจากศูนย์บริการคนพิการตำบลชมพูจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นหน่วยประสานงานการจ้างงานคนพิการหรือนจพ.ค่ะ หลังจากที่ได้รับการจ้างงานตามโครงการประกอบอาชีพ มาตรา สามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ทำการประกอบอาชีพ ร้านซักอบรีด และเลี้ยงไก่พื้นเมือง ซึ่งต่อยอดมาจากอาชีพเดิมที่เคยรับจ้างรีดผ้า ตั้งแต่เริ่มมีการซักอบรีดขึ้นมา ทำให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้น การเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็ทำการต่อยอดเดิมที่เคยเลี้ยง สองถึงสาม ตัวนั้น ได้เพิ่มมา สิบถึงสิบห้า ตัว โดยเลี้ยงในโรงเลี้ยงไก่ โดยที่ให้อาหารเช้าและเย็นช่วงเสาร์อาทิตย์ หลานสาวก็เป็นคนให้อาหารบ้าง ส่งผลทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น และเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ในนามของนจพศูนย์บริการคนพิการขอกราบขอบพระคุณบริษัท ที ที ซี แอล และมูลนิธิสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทย เครือข่ายศูนย์บริการคนพิการตำบลแม่ใจค่ะ ที่เป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางบริษัท ที ที ซี แอล จะกรุณาสนับสนุนงบประมาณ เพื่อให้คนพิการได้มีอาชีพ มีงานทำ มีรายได้ต่อไปค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ